มาแล้ว ทีเซอร์คุณหมีปาฏิหาริย์ ซีรีส์วายเรื่องแรกของช่อง3 สาววายกรี๊ดกันลั่นในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอย เมื่อช่อง3ปล่อยทีเซอร์แรกของคุณหมีปาฏิหาริย์ละครวายช่วงเวลาไพรม์ไทม์เรื่องแรกของช่อง3ที่จะออกอากาศเร็วๆนี้ โดยคุณหมีปาฏิหาริย์นำแสดงโดย อินสาริน รณเกียรติและจ๊อบธัชพลกู้วงบัณฑิต เล่าเรื่องราวของเต้าหู้ตุ๊กตาหมีสีขาวนวลตัวใหญ่เป็นที่พักพิงใจให้นัดมาหลายสิบปี เจ้าหมีสามารถสื่อสารกับสิ่งของต่างๆในบ้าน ยามพ้นจากสายตาผู้เป็นเจ้าของ แล้วจู่ๆปาฏิหาริย์ก็ส่งให้เต้าหู้กลายร่างเป็นหนุ่มน้อย แต่ร่างใหม่กลับไร้ซึ่งความทรงจำ เขาจึงต้องสืบเสาะค้นหาความเป็นมาของตัวเอง เรื่องราวยิ่งซับซ้อนเมื่อเขาพบว่าที่มาของตนเกี่ยวข้องกับอดีตอันมืดมน และความลับของครอบครัวผู้เป็นเจ้าของ อีกทั้งเวลาในร่างมนุษย์ที่จะได้ใกล้ชิดกับผู้เป็นที่รักก็เหลืออยู่น้อยเต็มทีเต้าหู้จะค้นหาคำตอบให้แก่ตัวเอง แล้วเปิดเผยความลับทั้งหมดได้หรือไม่ และปาฏิหาริย์อื่นใดหนอที่จะช่วยให้เขาสมปรารถนา แฮชแท็กคุณหมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ เริ่มต้นด้วยคำว่า กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้ว มันเป็นวันขมุกขมัวที่ลมหนาวเริ่มโชยชายเด็กรุ่นใหม่ๆ จะต้องสงสัยเมื่อพบว่าคนในรูปถ่ายสมัยนั้นสวมเสื้อกันหนาว ก้าวออกจากบ้านกันขวับไขว่ ลมหนาวทำให้เรานึกถึงเรื่องราวรักหวาน ขณะเดียวกันมันก็เป็นต้นเหตุของความป่วยไข้ จนเราไม่แน่ใจว่า แท้ที่จริง เรื่องรักอาจนับเป็นความป่วยไข้ที่ไม่ปาฏิหาริย์อีกชนิดหนึ่ง